ทำไมคู่แท้ของคุณมาช้าจัง ฟังแล้วคุณอาจจะเข้าใจ ชีวิตคนเราไม่ได้สมบูรณ์แบบดังในละครที่พระเอกกับนางเอกมักจะคู่กันตั้งแต่เริ่มต้น คู่บารมี จะถูกกระแสบุญหว่านล้อมให้หลงใหลติดใจกัน ทั้งในระดับหยาบ กลาง และละเอียด ระดับหยาบหมายถึง ความดึงดูดให้ปรารถนาในรสสัมผัสของกันและกัน อย่างยวดยิ่ง อาจหมายถึงการแตะต้องเพียงแผ่วไหล่ ไปจนถึงความอยากกอด อยากจูบ หรืออยากมีสัมพันธ์สวาท มักจะไม่ใช่แค่ความรู้สึกอยากได้กระหายหื่น แต่เป็นความรู้สึกตื่นเต้น และพร้อมรับผิดชอบ เยี่ยงเจ้าของเดิม ซึ่งต่างก็มีความสามารถครอบครองกัน และอยู่ด้วยกันได้ ระดับกลาง หมายถึงความเต็มใจจะเข้ามามีส่วนร่วมในชีวิตของอีกฝ่าย คือเต็มใจดูแลกันและกัน และพร้อมจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของสังขารกันและกัน จนกว่าความตายจะมาพราก คนเราอยากได้ความอบอุ่นจากอะไร อย่างนี้แหละ หมายถึงเพียรหาคู่แท้ไม่ใช่คู่นอน ระดับละเอียด หมายถึงความรู้สึกว่าร่าเริง บันเทิงใจ ที่ได้ร่วมทำบุญ ร่วมกุศล เกินบรรยาย หากเคยทำบุญยิ่งใหญ่ ร่วมกันมาหลายภพหลายชาติ แค่ครั้งแรกที่ใส่บาตรร่วมกัน ก็อาจบันดาลใจให้ตื้นตันเหมือนเห็นสวรรค์เลยทีเดียว ความปรารถนาจะทำอะไรดีๆร่วมกันนี้ ในกรณีส่วนใหญ่เป็นตัวชี้เลยว่า ใช่คู่บุญแน่นอน หากเป็นคู่บารมี ประเภทว่าอะไรก็ว่ากันตาม บนเส้นทางบุญจนเกิดมหาสมุทรแห่งบุญร่วมกันแล้ว ก็แทบไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรมากมาย เมื่อมาอยู่ด้วยกัน แม้นิสัยบางส่วนจะแตกต่าง หรือแม้นความคิดอาจจะไม่ลงรอย แต่ยังรู้สึกเป็นพวกเดียวกันเสมอ ยังส่งผลให้ไม่รำคาญ เมื่อมีสิ่งใดขัดหูขัดตา หรือทำอะไรขัดใจกันบ้าง คู่เก่าของคู่รักไม่ได้จัดสรรเฉพาะรูปร่างหน้าตาให้เข้ากันได้ แต่ยังเลือกเวลาที่เหมาะสมที่จะอยู่ด้วยกัน พูดง่ายๆคือ บุญเก่าจะไม่รู้จักความช้าความเร็ว ไม่เอาใจช่วยให้สมหวังในช่วงเวลาอันสั้น หรือต้องรอยาว บุญเก่า จะรู้จักแค่กาลอันควรแก่การต่อบุญเท่านั้น คู่แท้มีเวลาที่เหมาะสมที่จะพบกัน และเวลานั้นก็คือเวลาที่พบกันแล้วมีความพร้อมจะอยู่ด้วยกันตลอดไป ฉะนั้นคู่ที่เจอกันช้าก็ไม่ได้หมายความว่าทำบุญร่วมกันมาน้อยหรอก เราเดินทางกันไกลเป็นอนันตชาติ มีโอกาสร่วมบุญร่วมบาปไว้กับใครต่อใครมากมาย และแรงบุญแรงบาปนั้นก็เหวี่ยงให้เราให้เข้าคู่กับคนนู้นที คนนี้ที สักครู่บ้าง ยาวบ้าง นานบ้าง ไม่มีหรอก คู่แท้ชนิดประกบติดอยู่กับเรา ตามเราไปเป็นเงาเป็นชั่วกัปชั่วกัลป์ และในระหว่างแห่งการเกิดตายอันไร้ตัวตนไร้ปลายนี้ พวกเราจึงต้องเงียบเหงากับการอยู่ลำพัง หรือต้องทรมานกับการจับคู่ผิด เสียง หรือต้องทรมานกับการจับคู่ผิด
เสียยิ่งกว่าจับคู่ถูก
ไม่รู้เท่าไหร่ ตีเสียว่าจับคู่100 ครั้ง อาจมีที่ใช่คู่บุญกันจริงๆ แค่ไม่ถึง10 ครั้งกระมัง คู่บุญดีๆของคุณอาจพลัดพ่วงไปเสวยบาปในอบาย หรือเด้งดึงขึ้นมาได้ทันที มีความสุขบนพรหมิภูมิตลอดกาล ต่อให้พบคู่แท้ คุณก็อยู่กับเขา หรือเธอไม่ได้ตลอดไปหรอก ต่างฝ่ายต่างเป็นนักเดินทาง ผู้โดดเดี่ยวกันทั้งนั้น เลิกเดินทาง เลิกภพเพื่อพลัดพรากจากกันเสียนั่น จึงเรียกว่า เข้าถึงภาวะวิเศษสุดขั้นอย่างแท้จริง ก็คือพระนิพพาน นั่นหมายถึงการหลุดพ้นจากภาวะเกิดแก่เจ็บตายนั่นเอง ทำตนเองให้ดีพอจะรักษาจะอยู่กับคู่บุญได้อย่างไร ทำให้เขามีความสุข สมเป็นคู่บุญของเราได้อย่างไร ลองมีสมุดบันทึกสักเล่ม สังเกตข้อเสียที่เรามี ข้อไม่ดีที่คนอื่นทำแล้ว เราไม่ชอบ จดจดไว้ แล้วตั้งใจว่าเราจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง นี่แหละที่มาที่จะทำตัวให้เหมาะสมกับคู่บุญเรื่อยๆ ก็คู่บุญก็คือคู่ที่อยู่ด้วยแล้ว ต่างฝ่ายต่างมีความสุข มิใช่หรือ อันนี้คือเป็นเรื่องของกรรม เรื่องการสร้างเหตุที่ดีล้วนๆ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุข และพบเจอเนื้อคู่ เจอคู่แท้ในเร็ววัน ขอบคุณค่ะ